ครับ
อ้าว
ครับท่านนายกผลการประชุมนัดพิเศษวันนี้เรื่องพระพิธีครับ
ครับวันนี้ก็มีการนัดประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อ ดำเนินการ เตรียมความพร้อมทุกอย่างสำหรับงานพระราชพิธี ของสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้มาประชุมแล้วก็ได้ รับทราบการสั่งการข้อสั่งการต่างๆนะครับเพื่อให้งานพระราชพิธีเนี่ย เป็นไปด้วยความสมพระเกียรติยศสูงสุด
เบื้องต้นการไว้ทุกข์ของข้าราชการและประชาชนเป็นอย่างไรบ้างครับท่านนายก
ครับ ในส่วนนี้นะครับ สถานที่ราชการนะครับรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่งนะครับก็จะมีการลดธงขึ้นเสา เป็นเวลา30วัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับในส่วนของข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ และเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก็ขอให้ได้ มีการไว้ทุกข์ด้วยการแต่งกายนะครับ เป็นระยะเวลา1ปี นับแต่วันนี้เป็นต้นไปเช่นกันนะครับ ในส่วนของพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ขอให้ ท่านได้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสมนะครับแต่ในเบื้องต้นผมก็ จะขอความกรุณาว่าในฐานะที่เราเป็นประสบนิกร ของพระองค์ท่านเนี่ยก็ ในส่วนที่เป็นพี่น้องประชาชนก็ ขอให้ช่วยกันร่วมมือแต่ง ถ้าแต่งสีดำนะครับไม่ได้ก็ขอให้เป็นโทนสี ที่ไม่ฉูดฉาดแล้วก็ถ้าแต่งได้ก็ขอให้ ทำถวายท่าน นะครับเป็นระยะเวลาสัก90วันนะครับอันนี้ก็คือ การขอของนายกต่อพี่น้องประชาชน เพราะว่าพระองค์ท่านก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อ ประเทศของเราต่อพวกเรามาตลอดระยะเวลา 70 กว่าปีที่ทรงพระอิสริยยศเป็น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ เราก็ควรจะต้องทำ
การจัด
สิ่งที่เป็นการ ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
การจัดงานรื่นเริงหรือว่างานคอนเสิร์ตต่างประเทศอะไรพวกนี้ที่มีกำหนดการก่อนก็งดก่อน
ก็ ในเบื้องต้นก็คิดว่า เรื่องแบบคอนเสิร์ตก็คงต้องขอ ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ จะพยายามหาช่องทางที่ ทำออกมาแล้วนะครับไม่มีผลกระทบ นะครับเราก็ต้องดูในเรื่องของวัฒนธรรมของประเพณีของพวกเราด้วย
นายก